เพิ่งแท็กทีมแก๊งคนสนิทไปเที่ยวพักผ่อนสำหรับนางร้ายตัวแม่หนิงปณิตา พร้อมทั้งควงน้องนิรินทร์ลูกสาวสุดที่รัก ร่วมทริปไปล่องเรือเล่นน้ำทะเลด้วยกัน แถมนานๆทีแอบเห็นคุณแม่หนิงอวดความแซ่บนุ่งชุดบิกินี่สีม่วงสดใส ขับผิวขาวออร่าท้าแดด ให้ชมแบบเต็มๆตา แต่ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของหนิงปณิตา ก็ได้โพสต์ภาพพื้นสีขาวมีข้อความระบุว่า Move on do better พร้อมเขียนแคปชั่นเพียงสั้นๆว่า do better งานนี้ไม่รู้ว่าเจ้าตัวต้องการจะบอกเป็นนัยๆสื่อถึงเรื่องราวชีวิตครอบครัวหรือเปล่า หลังเคยออกมาเปิดใจทั้งน้ำตา ยอมรับมีปัญหากับสามีจินจริน ตามที่มีกระแสข่าวลือจริง ซึ่งเจ้าตัวขอใช้เวลาแก้ไขเรื่องนี้ให้ดีที่สุด ยังไงคงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงด้วยตัวเองจะดีกว่านะคะ จากนั้นหนิงปณิตาก็ได้เคลื่อนไหวด้วยโพสต์ภาพคู่ของลูกสาวผ่านอินสตาแกรมอีกครั้ง พร้อมเขียนข้อความว่า แค่นี้ก็แฮปปี้แล้วเนาะน้องนี้ จุ๊บจุ๊บสุดที่รักยายนิรินทร์ท่ามกลางแฟนๆต่างเข้ามาชื่นชมความน่ารักของคู่แม่ลูกมากมาย